ถ้านอนไม่หลับลองฟังธรรมะที่เน้นความสงบ และการปล่อยวางเช่นธรรมะเกี่ยวกับการเจริญสติหรือการฝึกสมาธิจากพระอาจารย์ที่มีเสียงนุ่มนวล เช่น หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมโช สติปัฏฐาน การรู้เท่าทันใจ หลวงพ่อสุรศักดิ์เข็มรังสี การเจริญสติ การปล่อยวาง พระอาจารย์ชยสาโร การอยู่กับปัจจุบัน การผ่อนคลาย หลวงปู่ติดนัดหัน การหายใจ การอยู่กับปัจจุบัน หรืออาจฟังเสียงบรรยายที่เน้นเสียงเบาๆสงบๆจาก YouTube หรือแอปพลิเคชัน พุทธศาสนาเช่น ฟังธรรมะก่อนนอน หรือเสียงสวดมนต์ผ่อนคลาย ก็ช่วยให้หลับง่ายขึ้นได้ ถ้ายังรู้สึกว่าหลับยากลองกำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ หรือใช้เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด breathing หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้น เจ็ด วินาที หายใจออก แปด วินาที จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและหลับง่ายขึ้น หากนอนไม่หลับและต้องการฟังธรรมะเพื่อผ่อนคลายลองเลือกแนวทางที่ช่วยให้จิตใจสงบ และปล่อยวางจากความคิดฟุ้งซ่านวิธีการฟังธรรมะเพื่อช่วยให้หลับง่ายขึ้นมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด เช่น หนึ่ง ฟังธรรมะเกี่ยวกับการเจริญสติ การฝึกสติช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ทำให้ใจไม่จมอยู่กับความกังวล หรือตึงเครียดธรรมะที่แนะนำสำหรับการฝึกสติ ได้แก่ หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมโช เน้นการรู้ทันความคิดไม่จมไปกับความฟุ้งซ่าน หลวงพ่อสุรศักดิ์เข็มรังสีสอนให้ปล่อยวางความคิดและอยู่กับปัจจุบัน พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลพูดถึงการอยู่กับลมหายใจและการปล่อยวาง ตัวอย่างแนวคิด หากเรากังวลหรือคิดฟุ้งซ่านให้อยู่กับลมหายใจไม่ต้องไปแก้ปัญหาทั้งหมด ในคืนนี้ให้รู้ว่าใจเราฟุ้งแล้วค่อยๆปล่อยวาง สอง ฟังบทสวดมนต์หรือเสียงสวดที่ช่วยให้จิตสงบ เสียงสวดมนต์ที่มีจังหวะสม่ำเสมอสามารถช่วยให้จิตใจนิ่งและผ่อนคลายได้ เช่น บทสวดมนต์แผ่เมตตาช่วยให้จิตใจอ่อนโยนและสงบก่อนนอน บทสวดมนต์มหาสติปัฏฐานสูตรช่วยให้มีสมาธิและปล่อยวาง บทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรเชื่อกันว่าช่วยป้องกันภัยและทำให้ใจสงบ วิธีฟัง เปิดเสียงเบาๆให้เป็นเหมือนเสียงบรรยากาศไม่จำเป็นต้องตั้งใจฟังทุกคำ จดจ่อกับจังหวะของเสียงสวดแทนการคิดเรื่องอื่น สาม ฟังเสียงธรรมชาติร่วมกับคำสอนธรรมะ หากคุณชอบบรรยากาศที่ผ่อนคลายลองฟังเสียงธรรมะที่มีเสียงน้ำ ไหลลมพัด หรือเสียงนกร้องควบคู่ไปด้วย ซึ่งช่วยให้สมองเข้าสู่ภาวะสงบตัวอย่างเช่น เสียงพระเทศน์ช้าๆผสมเสียงน้ำไหล เหมาะสำหรับการฟังก่อนนอน เสียงลมพัดคลอเบาๆ พร้อมคำสอนสั้นๆ ช่วยให้ไม่ต้องคิดมาก ช่อง YouTube หรือแอปพลิเคชันที่แนะนำ YouTube ค้นหา ฟังธรรมะก่อนนอน หรือบทสวดมนต์ก่อนนอน แอปพลิเคชัน Insight Timer Calm หรือ Budo Meditation สี่ ฝึกหายใจและทำสมาธิก่อนนอน นอกจากฟังธรรมะแล้ว การฝึกหายใจช่วยให้สมองและร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ง่ายขึ้นวิธีที่แนะนำคือ เทคนิค สี่ถึงเจ็ด ถึงแปด Breathing หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆนับ หนึ่งถึงสี่ สอง กลั้นหายใจไว้นับ หนึ่งถึงเจ็ด สาม หายใจออกช้าๆนับ หนึ่งถึงแปด สี่ ทำซ้ำ สี่ถึงห้า รอบจะรู้สึกผ่อนคลายและง่วงขึ้น ห้า ปล่อยวางความคิดก่อนนอน หากคุณรู้สึกว่ายังมีเรื่องให้คิดมากมายก่อนนอนลองใช้แนวคิดของพระอาจารย์ดังๆที่สอนเรื่องการปล่อยวาง เช่น ทุกสิ่งเป็นอนิจจังไม่มีอะไรแน่นอน ความคิดก็เช่นกันเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันไป หลวงพ่อชา สุภัทโท ใจที่วางได้คือใจที่เป็นอิสระ ปล่อยให้ความคิดลอยผ่านไปเหมือนเมฆบนท้องฟ้า พระอาจารย์ไพศาล วิสาโล หากเราคิดมากให้บอกตัวเองว่า เรื่องนี้ไม่ต้องคิดตอนนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ขอให้คืนนี้เป็นเวลาพักของจิตใจ หากคุณนอนไม่หลับสามารถใช้ธรรมะช่วยให้หลับง่ายขึ้นได้ด้วยวิธีต่อไปนี้ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฟังธรรมะเกี่ยวกับการเจริญสติฝึกอยู่กับปัจจุบัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฟังบทสวดมนต์ที่ช่วยให้ใจสงบ เช่นบทแผ่เมตตาหรือพระคาถาชินบัญชร เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฟังเสียงธรรมชาติ ประกอบธรรมะ เช่นเสียงน้ำไหลลมพัดนกกระจอก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฝึกหายใจให้ลึกและยาวใช้เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด Breathing เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ปล่อยวางความคิดก่อนนอนคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ลองเลือกวิธีที่เหมาะกับคุณแล้วคืนนี้ขอให้หลับสนิทและตื่นมาพร้อมจิตใจที่สดชื่น ธรรมะและการผ่อนคลายก่อนนอน หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหานอนไม่ อาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่นความเครียดความกังวลความคิดฟุ้งซ่านหรือแม้แต่ร่างกายที่ยังตื่นตัวมากเกินไปการฟังธรรมะเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลายและปล่อยวางจากสิ่งรบกวนต่างๆ เพื่อให้เข้าสู่ภาวะหลับได้ง่ายขึ้น ในพระพุทธศาสนาการนอนหลับเป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อนที่สำคัญ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเน้น ให้ภิกษุมีเวลาพักผ่อนอย่างเหมาะสมไม่มากไปหรือน้อยไปและสอนวิธีการทำจิตให้สงบก่อนนอน เราสามารถใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอาจารย์ต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ โดยแบ่งออกเป็นห้าแนวทางดังนี้ หนึ่ง ฟังธรรมะที่ช่วยให้จิตสงบและผ่อนคลาย การฟังธรรมะก่อนนอนช่วยให้เราปรับจิตให้อยู่ในภาวะสงบลดความฟุ้งซ่าน และทำให้ใจปล่อยวางจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวันคำสอนที่เหมาะกับการฟังก่อนนอนมักเกี่ยวกับการปล่อยวาง และการอยู่กับปัจจุบัน ตัวอย่างพระอาจารย์ที่แนะนำ หลวงพ่อชาสุภัทโทสอนเรื่อง ปล่อยวางให้ได้ใจจะสบาย พระอาจารย์ไพศาลวิสาโลสอนเรื่อง อยู่กับปัจจุบันไม่กังวลสิ่งที่ผ่านมา หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมโชสอนเรื่อง รู้เท่าทันความคิดแล้วจิตจะไม่ฟุ้งซ่าน พระอาจารย์ชยสาโรสอนเรื่อง การฝึกสติและสมาธิก่อนนอน คุณสามารถเปิดฟังเสียงบรรยายธรรมจาก YouTube Spotify หรือแอปพลิเคชัน ด้านธรรมะโดยเลือกหัวข้อที่เกี่ยวกับการปล่อยวาง การเจริญสติ หรือธรรมะก่อนนอน สอง ฟังบทสวดมนต์ที่ช่วยให้จิตสงบ เสียงสวดมนต์มีผลต่อคลื่นสมองทำให้เข้าสู่สภาวะสงบได้ง่ายขึ้น ซึ่งสามารถช่วยให้คุณหลับได้เร็วขึ้นบทสวดที่นิยมใช้ฟังก่อนนอน ได้แก่ บทสวดมนต์แนะนำ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทแผ่เมตตา ทำให้จิตใจอ่อนโยนผ่อนคลาย และไม่คิดร้ายต่อใคร เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ พระคาถาชินบัญชร เชื่อกันว่าช่วยปกป้องคุ้มครองจิตใจจากความกลัว เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทพาหุงมหากา ช่วยให้จิตนิ่งและมั่นคง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ทำให้จิตจดจ่อไม่ฟุ้งซ่าน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทโพชงคปริต พระพุทธเจ้าทรงใช้บทนี้รักษาโรคช่วยให้ใจสงบ หากไม่อยากสวดเองสามารถเปิดฟังเสียงสวดมนต์จาก YouTube หรือแอปพลิเคชัน ที่มีเสียงสวดมนต์ที่ไพเราะและช้าๆเพื่อให้ใจสงบก่อนนอน สาม ใช้เทคนิคการหายใจเพื่อช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น การหายใจที่ถูกต้องช่วยให้ร่างกายและจิตใจเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายเทคนิคที่นิยมใช้ก่อนนอน ได้แก่ เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด Breathing หนึ่ง หายใจเข้าทางจมูกนับ หนึ่งถึงสี่ สอง กลั้นหายใจนับ หนึ่งถึงเจ็ด สาม หายใจออกทางปากช้าๆนับ หนึ่งถึงแปด สี่ ทำซ้ำ สี่ถึงห้า รอบจะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย เทคนิคหายใจแบบอานาปานสติตามแนวพระพุทธศาสนา หนึ่ง นอนหลับตาสังเกตลมหายใจเข้าออก สอง ไม่ต้องบังคับลมหายใจแค่รู้สึกว่าหายใจเข้าหายใจออก สาม หากมีความคิดเข้ามาให้รับรู้แล้วปล่อยไป สี่ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจิตจะสงบและหลับไปเอง การฝึกหายใจเหล่านี้ช่วยลดความเครียดและปรับสมองให้อยู่ในภาวะพร้อมพักผ่อน สี่ ฝึกปล่อยวางความคิดก่อนนอน หลายครั้งที่เรานอนไม่หลับเพราะจิตใจเต็มไปด้วยความกังวล พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นความคิดเป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านไป และไม่ต้องไปยึดติดกับมัน แนวคิดธรรมะเกี่ยวกับการปล่อยวาง ทุกเกิดจากการยึดติดถ้าปล่อยได้ใจจะเบา หลวงพ่อชา สุภัทโท อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึงจงอยู่กับปัจจุบัน พระอาจารย์ไพศาล วิสาโล ความคิดเหมือนก้อนเมฆลอยมาแล้วก็ลอยไปอย่าไปยึดติดติดนัด ฮั่น เทคนิคการปล่อยวางก่อนนอน หนึ่ง หากมีเรื่องให้กังวลให้บอกตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิด สอง ลองนึกถึงสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีเช่นความเมตตาหรือความกตัญญู สาม ถ้าคิดมากให้วางมือลงบนหน้าอกแล้วหายใจลึกๆ ห้า ฟังเสียงธรรมชาติช่วยให้จิตใจสงบ หากคุณรู้สึกว่ายังไม่สามารถหลับได้ลองฟังเสียงธรรมชาติที่ช่วยให้สมองเข้าสู่ภาวะสงบ เช่น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงน้ำไหล เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงลมพัด เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงคลื่นทะเล เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงฝนตก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงนกร้องเบาๆ เสียงเหล่านี้ช่วยให้สมองเข้าสู่คลื่น theta waves ซึ่งเป็นช่วงที่จิตใจสงบ และพร้อมเข้าสู่การหลับลึก สรุปวิธีทำให้หลับง่ายขึ้นด้วยธรรมะ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฟังธรรมะเกี่ยวกับการปล่อยวาง และการอยู่กับปัจจุบัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฟังบทสวดมนต์เช่นบทแผ่เมตตาหรือชินบัญชร เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฝึกหายใจแบบ สี่ถึงเจ็ดถึงแปด breathing หรืออานาปานสติ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ใช้แนวคิด เห็นความคิดเป็นเพียงเมฆลอยผ่านไป เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ฟังเสียงธรรมชาติ เช่นน้ำไหลลมพัดหรือฝนตก หากคุณนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้เชื่อได้ว่าคุณจะหลับง่ายขึ้นจิตใจสงบขึ้น และตื่นมาด้วยความสดชื่น ขอให้คืนนี้คุณหลับสบายและพักผ่อนอย่างเต็มที่ ธรรมะเพื่อความสงบก่อนนอน วิธีผ่อนคลายจิตใจและนอนหลับได้ง่ายขึ้น หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหานอนไม่หลับไม่ว่าจะเป็นเพราะความเครียดความกังวล หรือความคิดฟุ้งซ่าน การนำธรรมะมาใช้ในการปรับจิตก่อนนอน สามารถช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และหลับง่ายขึ้นได้พระพุทธศาสนามีแนวทางมากมาย ที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อช่วยให้ร่างกายและจิตใจเข้าสู่ภาวะพักผ่อนอย่างแท้จริง หนึ่ง ทำไมเราถึงนอนไม่หลับ ก่อนจะพูดถึงวิธีแก้ปัญหาเราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรเป็นสาเหตุของการนอนไม่หลับซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น ความเครียดและความกังวลคิดมากเกี่ยวกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือกังวลกับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต จิตใจฟุ้งซ่านคิดเรื่องต่างๆไม่หยุดแม้ร่างกายจะเหนื่อยแต่จิตยังไม่ยอมพัก สภาวะอารมณ์ไม่สมดุล เช่นความโกรธความเศร้าหรือความผิดหวังที่ยังค้างอยู่ พฤติกรรมที่รบกวนการนอน เช่นใช้โทรศัพท์ก่อนนอน หรือรับสารกระตุ้นมากเกินไป การนอนไม่หลับส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งกายและใจ ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจทำให้เกิดภาวะเครียดสะสม และร่างกายอ่อนล้าได้ ดังนั้นการใช้ธรรมะเข้ามาช่วยปรับสมดุลจิตใจจึงเป็นทางออกที่ดี สอง ธรรมะช่วยให้หลับง่ายขึ้นได้อย่างไร ธรรมะไม่ได้หมายถึงเพียงแค่คำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ยังรวมถึงแนวทางปฏิบัติที่ช่วยให้จิตใจสงบ ซึ่งสามารถนำมาใช้ก่อนนอนได้ เช่น การฝึกสติ mindfulness การรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบัน การทำสมาธิ meditation การทำให้จิตใจสงบและนิ่ง การสวดมนต์ chanting ใช้เสียงและจังหวะของบทสวดเพื่อทำให้ใจสงบ การปล่อยวาง letting go ฝึกไม่ยึดติดกับความคิดและอารมณ์ หากคุณสามารถฝึกสิ่งเหล่านี้ก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจเข้าสู่ภาวะพักผ่อนได้เร็วขึ้น สาม วิธีปฏิบัติตามหลักธรรมะเพื่อช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น หนึ่ง ฟังธรรมะเกี่ยวกับการปล่อยวาง การฟังคำสอนของพระอาจารย์ที่เน้นเรื่องการปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจสงบ และลดความคิดฟุ้งซ่านตัวอย่างแนวคิดที่ควรฟังก่อนนอน ได้แก่ ทุกข์เกิดจากการยึดติดถ้าปล่อยได้ใจจะเป็นอิสระ หลวงพ่อชา สุภัทโท อดีตผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงจงอยู่กับปัจจุบัน พระอาจารย์ไพศาล วิสาโล เห็นความคิดเป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านไปไม่ต้องไปยึดติด ติดนัก หัน ลองค้นหาธรรมะเกี่ยวกับการปล่อยวาง หรือธรรมะก่อนนอน ใน YouTube หรือ Podcast แล้วเปิดฟังเสียงเบาๆขณะเตรียมตัวเข้านอน สอง ฟังบทสวดมนต์ที่ช่วยให้จิตสงบ เสียงสวดมนต์มีจังหวะที่ช่วยปรับคลื่นสมองให้อยู่ในสภาวะสงบ ซึ่งสามารถช่วยให้หลับได้ง่ายขึ้นบทสวดที่เหมาะสำหรับฟังก่อนนอน ได้แก่ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทแผ่เมตตา ทำให้จิตใจอ่อนโยนและสงบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทโพชงคปริตช่วยให้จิตใจคลายจากความเครียด เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทพระคาถาชินบัญชร เชื่อกันว่าช่วยปกป้องและทำให้ใจสงบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่บทอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบ ช่วยให้จิตจดจ่อลดความคิดฟุ้งซ่าน สาม ฝึกหายใจให้ลึกและช้า การหายใจเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อระบบประสาท โดยตรงหากคุณฝึกหายใจให้ถูกต้องก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะสงบได้เร็วขึ้น เทคนิค สี่ถึงเจ็ดถึงแปด Breathing หนึ่ง หายใจเข้าทางจมูก สี่ วินาที สอง กลั้นหายใจ เจ็ด วินาที สาม หายใจออกทางปากช้าๆ แปด วินาที สี่ ทำซ้ำ สี่ถึงห้า รอบจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย เทคนิคอานาปานสติตามแนวพระพุทธศาสนา หนึ่ง นอนหลับตาและสังเกตลมหายใจเข้าออก สอง ไม่ต้องบังคับลมหายใจแค่รู้สึกถึงลมหายใจที่เคลื่อนเข้าและออก สาม ถ้ามีความคิดแทรกเข้ามาให้รับรู้แล้วค่อยๆปล่อยไป สี่ ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับ สี่ ปรับเปลี่ยนความคิดก่อนนอน หากคุณเป็นคนที่นอนไม่หลับเพราะคิดมากลองเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนอน เช่น เครื่องหมายกากบาทอย่าคิดว่าต้องรีบนอนให้หลับ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คิดว่าขอให้คืนนี้เป็นเวลาพักของจิตใจ เครื่องหมายกากบาทอย่ากังวลกับเรื่องในอดีต เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เครื่องหมายกากบาทอย่าฝืนบังคับให้หลับ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คิดว่าให้ร่างกายพักผ่อนแม้ยังไม่หลับก็ไม่เป็นไร ห้า ฟังเสียงธรรมชาติช่วยให้จิตใจสงบ หากคุณยังรู้สึกไม่ง่วงลองฟังเสียงธรรมชาติที่ช่วยให้สมองเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย เช่น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงน้ำไหลทำให้รู้สึกสงบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงลมพัดให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงคลื่นทะเลช่วยให้จิตใจปล่อยวาง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เสียงฝนตกทำให้รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย สามารถหาเสียงเหล่านี้ได้จาก YouTube หรือแอปพลิเคชันด้านการนอนเช่น Calm Insight Timer หรือ Budo Meditation สรุป ฝึกจิตให้นิ่งก่อนนอนเพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฟังธรรมะเกี่ยวกับการปล่อยวาง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฟังบทสวดมนต์เช่นบทแผ่เมตตาหรือพระคาถาชินบัญชร เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฝึกหายใจให้ช้าและลึก เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ปรับความคิดให้สงบและไม่เร่งรีบ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ ฟังเสียงธรรมชาติที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย หากนำวิธีเหล่านี้ไปใช้เชื่อได้ว่าคุณจะนอนหลับง่ายขึ้นตื่นมาพร้อมกับจิตใจที่สดชื่น ขอให้คืนนี้คุณหลับสบายและพักผ่อนอย่างเต็มที่